ลูกหลานอยู่ใกล้ๆบ้านมันขาย
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาหานาคน้อยอีกคือเก่าครับผมนะท่านผู้ชมเนาะจะมา ถามความฝัน มาถามความฝันนาคน้อย หลังจากมื้อนั้นมาฝันดีบ่ฝันว่าได้กลับบ้านเก่าอีกคือเก่าอยู่บ่ครับท่านผู้ชมเนาะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิสรุปให้ครับผมเพิ่นสิสรุปให้แต่ว่าก็บ่ทันแล้วได้ครับท่านผู้ชม มื้ออื่นต้องไปหาอากงสองเก่าหรือว่าปู่เจกอีกครั้งหนึ่งครับถึงว่าจะเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าต้องฟัง ปู่เจกเบิงเพิ่นจะให้เป็นตัวใด ต้องถามฟังน้ำปู่เจก ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ลองฟังเบิงเป็นความฝันของนางน้อยครับ แล้วเพิ่นก็สิสรุปให้เพิ่นว่าสิสรุปให้ป้าน้อย เอาไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเก็บไว้เอาสั่นกันโดนไปมันสิหาบ่มี เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ไปครับไปฟังพร้อมๆกันครับผมเนาะตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างหน้านี่ครับผม
เลขที่
สวัสดีครับนางน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อิหยังก็หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝันบ่คะ ได้ฝันบ่คะ
ฝันอยู่มื้อเฮาไหว้เฮาได้587เด้เนาะ
แม่น 587
เออมื้อนั้นให้ได้87ที่ให้ไปหาไว้ หนูก็สั่งลอตเตอรี่ไว้อยู่จักสิได้จักใบบุ มื้อนี้ฝั
แน่
นอยู่ แต่ว่าบ่ได้เลข สองเอ้ยสามโตได้เลขสองโต
เมื่อคืนนี่
เมื่อวันก่อน
โอ้วันก่อน เพิ่นให้สองตัว
แม่น คือว่าฝันว่าตาของน่ะแต่งงาน
อืม
ฝันว่าตาของแต่งงาน
เอาวัดแต่งบ่
<laughs> อย่าว่าห้วยคือว่าตาของแต่งงานเนาะบัดนี้ว่า
<laughs> ยังลูกเต็มหนึ่ง <laughs> เออ ยังลูกเต็มสวนหนึ่ง
อยู่ อยู่เรือนก็บ่แม่น อยู่บ้านเก่าก็บ่แม่นแต่ว่า
แต่งกับไผล่ะบัดนี้เจ้าบ่าวกับหลาน
บ่มีเจ้าบ่าว ก็คือว่าฝันว่าเจ้าของแต่งงานกำลังแต่งหน้า กระเทยมาแต่งหน้าให้ แต่ว่าเรือนนั่นมันเป็นบ้านไม้สองชั้น แต่ว่ามันเฮ็ดคือกั้นกลางเรือนไว้นะแม่แล้วก็มีทางเข้าน้อยๆเออ แต่ว่าบ่รู้เรือนไผดอก มันล่ะไปนั่งแต่งหน้าอยู่เรือนนั่นล่ะ บัดนี้ชุดเพิ่นผ้าไหมเพิ่นคืองามคักงามแน่แท้ชุดแต่งงานยังว่างามแรง
มีแต่ผ้าไหม
ผ้าไหมผ้าถุงล่ะพ่อแต่ว่าจำได้ติดตาเลยว่าถ้าไปตลาดไปหยังนี่เห็นเนี่ยโอ้จื่อได้เลยทั้งเสื้อทั้งผ้าไหมนั่นล่ะเออก็ไปหยิบถุงนั่นล่ะมาว่าเป็นชุดสิใส่เนาะผ้าไหมมันงาม ก็เลยบอกอันกระเทยมันก็ว่ามาๆเร็วๆหนูสิแต่งหน้าให้แต่ว่ากระเทยก็แต่งชุดเป็นแม่หญิงเดะ เรือนนั่นมีแต่ผู้หญิงบ่มีผู้ชายพอคนเลย ขึ้นไปถามไสล่ะเจ้าสาวไสล่ะเจ้าสาวมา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 ซอยงานกันเพิ่นว่า บัดนี้แม่หนูน่ะแม่แท้ๆเลยน่ะเป็นหยังคือหยำหมากมาแจ๊ะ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 
อ้าว
เฒ่าแม่เราบ่ได้กินหมากจังซั่น
เอาตัวจริงเพิ่นบ่ได้กินหมากบ่
กินอยู่แต่ว่าเราบ่ได้กินแบบนั้นนะพ่อคือว่าเฒ่าแฮงแต่หน้าเป็นแม่หนูเออ
เป็นแม่แต่ว่าเฒ่า
แม่นแต่ว่าเป็นหยังหน้าคือเป็นหน้าอีแม่นั่นล่ะแต่งหน้ากระเทยก็แต่งหน้าให้เฮ็ดซุอย่างบัดนี้บอกแม่แม่แม่หนูหิวข้าว
อืม
เออเดี๋ยวกูไปเอาคูปองให้เราว่าเอา
<laughs>
สมัยนี้มันสิฮู้จักคูปองบ่มันบ่ฮู้จักเด้
บ่แล้ว
นั่นล่ะก็เลยว่าเดี๋ยวกูไปเอาคูปองมาให้แล้วว่าเอาไปแลกเอาเงินกินข้าวเด้อระวังสิ
อืม
เออบัดนี้ไปเอากระดาษแผ่นน้อยๆอ่ะคือจังแตะเอียของคนจีนน่ะพ่อ
โอ้
เออแต่ว่าข้างหลังมันเป็นสีแดงข้างหน้ามันเป็นสีขาวคือกระดาษเฮาจังซี่ล่ะ
อืม
และข้างหน้าน่ะเขาประทับคือจังประทับตาตัวเลขไว้80
80
แม่น80สีแดงเบิ่งเกิ่งเลยในกระดาษนั่นล่ะเขาเอามาให้ 80บ่ว่ามันสิให้สามโตก็บ่เนาะเขาให้สองก็คือ80บาทเขานั่นล่ะเอานี่เอาอันคูปองนี่ไปแลกอันเงินไปซื้อข้าวกินเด้อลูกแล้วว่าเราบอกหนูจังซี่แหละ
อืม
หนูก็ว่าโอ้80บาทมันสิอิ่มบ่แม่80บาทมันบ่อิ่มดอกบ่อิ่มจังไดมันหลายแฮงได้นี่แล้วว่าจังซี่หลายแฮงได้ลูกนี่อิ่มเป็นหยังมันสิบ่อิ่มแล้วว่าอี80เฮาน่ะเห็นเป็น80บาทนั่นล่ะ
อืม
เออเขายื่นให้เฮาน่ะ80บัดนี้หนูเหลียวเห็นน้าสาวเฮือนน้าสาวน้าสาวหนูแลกอันเงินแน่หนูสิไปซื้อข้าวกิน เอาคูปองนั่นล่ะไป
เออ
น้าสาวบอกว่ามันหลายโพดกูบ่มีเงินให้มึงดอกแล้วว่า
อืม
อี80บาทนี่ล่ะแล้วว่าหลายแฮงมึงบ่มีเงินให้ดอกน้อยมึงอยากเอาหยังมึงหยิบเอาเลยในเฮือนน่ะ
อืม
แต่ว่า
มูลค่ามันหลายโพด
แม่นเงินมันบ่พอให้มึงระวังสิ
อืม
อี80บาทไปแลกเงินเขาเนี่ยมันบ่มีจ่ายอ่ะเขาว่าน้าสาวบอกบ่มีบ่มีดอกแล้วว่าอยากหยิบหยังในเฮือนน่ะหยิบเอาไปเลยลูกแต่ว่าน้าสาวบ่มีเงินให้ดอกมันหลายโพด
อืมมันหลายโพด
คงคิดเฮาเอ้า80บาทมันคือหลายวะเอ้ยบอกก็พอเพิ่นว่าบ่แม่นมันสิได้800,000บ่เลยว่า
<laughs>
เติมศูนย์เข้าไป
เอ้า เพิ่นว่า 80 บาทมันคือหลายแท้เพิ่นว่า เออ หนูก็เลย ห้วย บ่แม่นมันสิ 800,000 บ่พ่อมึง เลยว่า <laughs> นี่ล่ะเพิ่นให้ส่ำนี่ล่ะ 80 นี่ล่ะ เปิ้งเกิ้งเลย แต่ว่า
ตัวเดียวโคโล
กระดาษนะ กระดาษน้อยๆ แต่ว่าทางหน้ามันเป็นสีขาว แต่ตัวหนังสือน่ะ
เป็นสี
เป็นสีแดง ตัวหนังสือน่ะมันเป็นสีแดง เออ แต่ว่าแม่ เฒ่าแม่ลาวว่าเป็นคูปอง คูปองเอาไปแลกเอาเงินเด้อลูก ลาวว่า
แต่มูลค่ามันหลาย
แม่น เพิ่นน่ะว่าหลาย แต่เฮาน่ะว่า 80 บาทมันน้อย <laughs> แม่กินข้าวบ่อิ่มดอก 80 บาทนี่ ลาวว่า บ่อิ่มจังใด บักหลายหนึ่งเด้ลูก ลาวว่าจังซี้
โอ้ย เพิ่นให้
บัดหาเอาไปแลกแล้วจนบ่มีผู้สิให้แลก จนบ่มีเงินให้แลก
แม่น เขาบอกว่าบ่
มูลค่ามันสูงหลาย
เพราะว่ามันหลายโพด เขาว่าจังซี้นะ สาวว่าหลายโพด
แม่น เพิ่นให้ลอตเตอรี่บ่จ๊ะ
สิแม่นบ่จักเนาะ
สงสัยสิถืกหลายหรือเปล่า
เนาะ
เออ
หาลอตเตอรี่ไว้ 80
โอ้ 80 บ่
แม่น เขาให้แค่นี้ล่ะ ฝัน
ตัวเก่า ตัวเก่านี่แม่นตัวใด
ตัวเก่าก็ 975 กับ 53 เลขฝันก่อนต่องวด ต่องวดที่ว่าเอา 97 มาเสี่ยงนั่นล่ะ ก็ฝันว่าปู่เจ๊กพาไปเฮือนหลังเก่า แล้วหนูก็ไปวน วน วนสามรอบสี่รอบเบิ่งเฮือนนั่นล่ะ แต่บ่ได้ขึ้น
งวดนี้บ่ได้ขึ้น
บ่ได้ขึ้น แต่ว่าวนไปอาบน้ำในโอ่งสามโอ่ง มักบ่ 30 บ่นี่เด้
30 อาจจะออก
30
อิหยังก็เป็นไปได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เฮาก็บ่
ก็เป็นไปได้
มันสิ่งใดที่ว่าเป็นไปบ่ได้ก็เป็นไปได้เบิดคือว่าล่ะครับ อย่างงวดที่ผ่านมาเห็นบ่ครับท่านผู้ชม ผู้นั้นก็ว่าดังมาจากตัวนี้ ผู้นี้ก็ว่าดังจากตัวนั้น สรุปแล้วไปปองขาดไปเบิด
แม่น เพราะว่าจากที่หนูสังเกตมานี่หลายงวดนะ ในปีนี้ ไผก็ตาม บ่ว่าสิดังมาทางใด ดังแฮงๆ ออกหน่อยเทื่อ หน่อยเทื่อสิออกเลขดัง
วันนี้ก็ลอยไปสักข้างเนาะ
เออ ลอยไปข้างๆ ไปตัวใหม่อิหยังซี้ คือจั่งงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นอิหยังนะ ดัง 9889 บ่
แม่น
หรือว่าคันแม่นไผคือจะเล่น 8998 ก็ลองขึ้นลงไว้บ้าง แล้วก็กลับตัวเลขไว้นำแหน่
98 78 79
เป็นตัวเลขของนาคน้อยครับท่านผู้ชม เพิ่นให้ตั้งแต่ต้นวีคเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ให้แต่ต้นวีคก็คือ 975 เอาจับเข้ามาเนี่ยน้อง ให้ไม่ได้ เออ
เอาไป
พอละ 975 ไม่ มันใกล้เกินไป
มันเหลื่อมเลยนั่น
มันเหลื่อมบ่
ไม่เหลื่อม ไม่เหลื่อม
ได้อยู่
975 ครับ ตั้งแต่ต้นวีคเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ต่อวีค ต่อวีค แต่ว่า 53 นี่ โอ้ ตรงกับเลขคุณยายเนาะ ป้าน้อยเนาะ คุณยายให้ 735 แต่ว่านี่เป็นของเพิ่นเป็น 53 587นี่อิหยังก่อนนากน้อย
เลขที่ไหว้ไอ้ยายมื้อนั้น
โอ้เลข โอ้เลขยายไหว้ของตายายมื้อนั้นน่ะบ่
แม่น
ที่ว่าเพิ่นอยากกินข้าวปุ้น
ที่อยากกินข้าวปุ้นนั่นล่ะ
<laughs> เพิ่นมาเคลียร์นากน้อย <laughs> จะเป็นบ่อันนี้ <laughs> เป็น
975กับ53เลขมื้อที่ไปเอาอยู่ศาลนั่นล่ะมันตรงกันกับเลขความฝันพอดี
มันตรงกันกับเลขความฝัน
<coughs> เลขความฝันก็คือ975บัดนี้
53นั่นเด้
53ก็คือเลขที่ไปเอานั่นล่ะ
โอ้
ก็เลยเอามาเสี่ยงเบิ่งนั่นล่ะ
อืม
เสี่ยงเบิ่งก็เพิ่นพาไปเรือนหลังเก่านั่นล่ะ
อ๋อ
ก็เลยว่าโอ๊ยมันสิวนมาเก่าแท้ วนไปทางอื่นแหน่
อัน 587ที่เพิ่นมาบอกแนวใดเกาะ
ไปจุดธูปเปิดภูมิแล้วเลาบอกให้แนมขึ้นเทิงฟ้า
โอ้โอ้จำได้แล้วเนาะ
แนมไปก็พระอาทิตย์ส่องหน้าจั่งซี้พอดีแหละ
ครับ
ก็แนมเบิ่งเลาบอกก็เลยบอกว่าให้แนมขึ้นเฮ็ดหยังเบิ่งติพระอาทิตย์ก็ส่องหน้าอยู่ เลาว่ามึงแนมไปคักๆติล่ะเลาว่า ก็เลยว่าบ่เห็นหยังดอกปู่ปู่ภูมิสิบอกหยังน้อเลยว่าเลาว่ามึงแนมเบิ่งคักๆติล่ะมึงเพ่งตามึงไปคักๆเพ่งไปแล้วมันเป็นตัวเลขมันแล่นมาตำตา โอ้ เป็น87เท่านั้น
อืม
แต่ว่า5นั่นคือยายเพิ่นบอกนั่นล่ะ5ยายเพิ่นบอกถามมื้อนั่นแหละมื้อนั้นมื้อวันอาทิตย์เด้เนาะแม่เนาะ
วันพ่อ
วันบ่ วันพ่อเนาะวัน
วันพ่อ
วันพ่อ
อาทิตย์วันที่ 5 นั่นล่ะ
วันที่ 5 วันพ่อ
ที่เราถามว่ามื้อนี้วันหยัง <laughs> วัน บอกว่าวันอาทิตย์บ่มื้อนั้นเราไหว้วันหยังวันอาทิตย์หรือวันหยังนะบัดนี้เราว่าบ่
<laughs>
เราว่าวันที่แม่เราถามแต่ว่าเราเว้าเขมร เราเว้าลาวบ่ได้ยายนะ
อืม
ก็เลยว่า ข้าแต่คิดเราเลยบอกให้ยกมือขึ้นมา เฮาคิดนะว่ามันวันที่เท่าใด บัดนี้เราบอกว่ายกมือขึ้นมาติล่ะเราว่า นับเบิ่งแล้วว่านับนิ้วเบิ่งก็นับ1ฮอด5ก็บอกเราว่า5ครบหรือยังล่ะ3โตแล้วว่า
โอ้หนักหน่อยเลยเอามาใส่ทั้งหน้า
เป็น 578น่ะบ่
นี่
ก็เป็น ก็เลยเป็น 587 ครับผม
587 นั่นล่ะก็แล้วแต่ก็คือบางคนก็เอา875 587กลับไปกลับมาเอา
แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปใส่หน้าใส่หลังเนาะ ครับผมก็มีเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมตัวเลข ก็ 975 53หรือว่าอีกชุดหนึ่งก็เป็น
มีส่ำนั้นล่ะ เดี๋ยวหลังวันพระสิเสี่ยงให้
587 แล้วเมื่อคืนนี้นากน้อยเพิ่นฝันก็คือ80นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาลองเบิ่งครับท่านใดอยากเอาไป เสี่ยงโชคเบิ่งเป็นลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็สามารถไปหาเบิ่งได้ครับผมเนาะ หาเบิ่งได้ ครับผม
เพิ่นให้เงินแค่80 บาท
แต่ว่าก็บ่แน่เด้เนาะ หาไปเอา80มันสิถือหวย รางวัลที่ 2ที่3รางวัลที่1หวยบ่ว่าเด้เนาะ
นี่ 80 บาทหน่อยแท้แม่กินข้าวบ่อิ่มเราว่า
เป็นมูลค่าสูงเด้
ที่สองที่สี่ที่ห้าก็เอาแล้ว
เป็นหยังสิบ่อิ่มบ่แม่นหน่อยเด้เราว่าจั่งซี้ เอาไปแลกเงินเบิ่งติล่ะลูกเราว่านี่คูปองนี่เอาไปแลกเงินเบิ่งเราว่า แหม 80 บาทจั่งใดก็บ่อิ่มเด้
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอา พอเที่ยงก็สรุปให้ครับผมท่านผู้ชมเนาะ ก็คือ 97553 แล้วก็ 58780 มีแค่สองชุดครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณนาคน้อยที่ให้ความฝันให้ตัวเลขเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะ ก็สุดท้ายนี่พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อน ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความโชคดีเด้อครับ โชคดีตลอดปีตลอดไป โชคดีต้อนรับปีใหม่ ขอให้จับเงินล้านเงินแสน ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีและโชคดี
ปีนี้ก็สิซื้ออายุเจ้าของคือกัน
เฮงๆรวยๆกันสุขสุขคนไปละครับ
42